กราบสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับแฮมตีไปฟู่ไป Phishing นะครับผมโอเควันนี้เราก็จะไปทอดแหกันนะครับก็จะเป็น แหแบบได้นะครับผมแหไทยนะครับขนาด7ศอกนะครับผมเป็นการทอดแหครั้งแรกในชีวิตนะ ดูที่ว่าจะได้ตัวไหมแล้วก็ ตอนนี้น้ำมูลนะครับได้ขึ้นแล้วทีนี้น้ำมันเข้าบ่อ เป็นบ่อปลานิลนะครับแล้วแต่ว่ามันเป็นปลานิลตัวเล็ก ถ้าว่าได้จำนวนเยอะก็ น่าจะพอกินนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบ่อที่เราจะทอดกันนะครับผมโอเคไป ก็จะเป็นบ่อที่เราจะมาทอดแหกันวันนี้นะครับน้ำได้ไหลเข้ามาฝั่งนั้นแล้วก็บ่อนี้เป็นบ่อลูกปลานิล อายุประมาณ10 กว่าวันนะครับ น่าเสียดายมากเลย วันนี้ก็ขึ้นปลาทั้งวันบรรยากาศยามเย็นครับผมเห็นอุบฝูงปลานิลนั่นไหม ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะทอดกัน จะมีฝูงข้างนอกอีกฝูงหนึ่ง ไม่รู้จะได้ตัวไหม นะครับโอเค เดี๋ยวผมขอเซตกล้องแล้วก็ทำการหว่านเลยนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นการหว่านแหครั้งแรกนะครับก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าแบบไหนนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย นะครับผม มา เดี๋ยวจะหาที่ตั้งกล้องนะครับแล้วทีนี้ขาตั้งกล้องสูงผมไม่ได้เอามานะ ถือว่าพลาดอย่างหนักนะครับอยู่ที่บ้านนู่นนะครับที่แต่ว่าตรงนี้ที่ทำงาน อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนไปใส่เป็นเพลงเลยไป ผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่ใส่เพลงดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นฝูงลูกปลานิลนะครับเพราะว่าที่เราเก็บกันไม่หมดนะ ในวันนี้ เอาไม่ทันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็ไปทอดดูนะครับผม ขาตั้ง ทอดแหไม่แตกครับทุกคน <laughs> อย่างฮาเลยเฮีย โอเคเดี๋ยวเราไปหว่านใส่ฝูงมันดีกว่า น่าจะได้ตัว นะครับ แต่ว่าตอนนี้มดนะครับมดในคันเยอะมาก ไปแล้ว ได้เล่นน้ำยามเย็นแล้วครับ งานนี้ ตอนนี้มดขึ้นขาตั้งกล้อง โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน โอ้ไม่มีเอ้ยมีตัวหนึ่ง ปลากระดี กระดีจะเต็มอ่ะทุกคน นี่ครับผมกระดีจะเต็ม อันนี้ไซส์พอดีครับผมพอตกปลาช่อน <laughs> เฮียคนละตัว โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาไปสางแหก่อนนะครับผมบาย โอ้โหปลามีเป็นหมื่นเป็นแสนได้กระดีตัวเดียว ปลานิลมีตั้งเยอะกระดีมาทำไม หลอดแหว่าอันตัวหน่อยพวก ในมุดน้ำพร้อมมือเนี่ย เลย อู้ เต็มแห มาแล้วครับผมเรียบร้อยงานนี้ อ๋อปลามันหลุดแหได้ ถึงว่า นี่นะครับ ปลานิลไซส์นี้ เล็กมากโอเคเดี๋ยวผมขอไปว่านต่อเดี๋ยวเราเข้าสู่โหมด timelapse กันไป
2 hours later.
นี่ก็เป็นปลาที่เราได้มาในวันนี้นะครับ ก็จะมีปลานิลตัวเล็กๆเยอะแยะมากมายนะครับผม เพราะว่ามันหลุดแหไปได้นะครับ แหเราขนาดตา 2.5 เซนติเมตรนะครับผม แต่ว่าปลามันประมาณ 2 เซนนะครับ เราต้องใช้แหประมาณ 2 เซนนะครับ ถึงจะได้เยอะกว่านี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแจกกบปลอมกันนะครับ คลิปนี้กบยางนั่นเองนะครับผม กติกาก็ง่ายๆนะครับ กดติดตามช่องนี้แล้วก็กดไลค์คลิปนี้แล้วก็แชร์ให้ครบ 10 กลุ่มนะครับ แล้วเราก็ไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผม แล้วก็แอดเฟซผมมาเลยนะครับ แล้วก็แคปที่เพื่อนๆได้ทำตามกติกามาให้ผมนะครับผม เดี๋ยวทางเราจะจัดส่งไปให้นะครับ ขอคนแรกนะครับที่จะได้กบยางตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นกบยางปีศาจนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เราจะทำคลิปแจกกบยางไปเยอะๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะมีแฟนเพจของช่องเราแล้ว โอเค ฝากติดตามไว้ด้วย บาย